ลิปนี้นะครับมาแนะนำวิธีการ แพ็คแบตของตัวแบตเตอรี่ฟอสเฟตนะครับ 3.6 3.2 โวลต์ชาร์จเต็มมันจะประมาณ 3.65 คือ maximum มาแล้ว แต่ว่าเวลาเราชาร์จไปเนี่ยมันจะเต็มประมาณ 3.65 แล้วก็พอถอดสายชาร์จอ่ะมันจะลดลงมาเหลือสัก 3.5 3.4 ก็คือแบตตัวฟอสเฟตเนี่ยโวลต์มันจะไม่เหมือนกับตัวไอออนนะครับไอออนเนี่ย คือโวลต์มันจะลดลงทีละนิดทีละนิดเวลาเราใช้หมดไปอะแต่ตัวฟอสเฟตเนี่ย มันจะแข็งอยู่ช่วงประมาณสัก 3.2 เนี่ย 3.3 3 3.2 3.3 เนี่ยมันจะแข็ง พอเราเอามาแพ็คแล้วเนี่ย บางก้อนเนี่ยโวลต์มันเท่ากันจริง แต่ว่าความจุด้านในเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เวลาใครที่แพ็คแบตเตอรี่ใหม่ๆ แล้วก็เอ๊ะแบตมันหมดไวจังเลย มันตัดไวจังเลยนะครับ เพราะ BMS มันเช็คว่าแบตเตอรี่ มีบางก้อนที่มันตัดไว แต่พอเราเปิดดูใน ตัว BMS เนี่ย โวลต์มันก็ใกล้เคียงกัน ลูกที่ 1 กับลูกที่1เนี่ยผมชาร์จเต็มไปแล้ว ลูกที่ 2กำลังชาร์จอยู่นะครับ ชาร์จ ผมใช้ตัว อันเนี้ยมาชาร์จแยกทีละก้อนเลย ชาร์จให้มันเต็มก่อนที่จะไปใช้งานเลย เพราะว่าตอนแรกอะซื้อมาแล้วแพ็คเลยนะครับ มันมีบางก้อนที่มันเหมือนกับว่ามันน้อยกว่า ความจุมันน้อยกว่าก้อนอื่นนะครับ แต่ว่าโวลต์เราดูเนี่ยโวลต์มันเท่ากันเป๊ะๆเลย มัน balance ให้มันเท่ากัน 3.26 เนี่ย อันนี้คือผมชาร์จจนมันตัดไปแล้วนะครับ ใช้ที่ชาร์จ 87.6 ก็คือถ้าเกิดเราชาร์จเต็ม 3.65 เนี่ยมันจะเต็มทุกก้อนเลย แต่พอเราใช้ที่ชาร์จรวมอ่ะ 87.6 โวลต์เนี่ย มันจะตัด อยู่ที่ประมาณ 81 82 เอง เพราะว่ามันมีบางก้อนเนี่ยมันถึง 3.65 มันเด้งขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วก็ตัด แต่บางก้อนเนี่ยมันยัง 3.2 กว่าเอง 3.3 กว่าเอง มันยังไม่เต็มดีอะบางก้อนอะมันจะเหมือนเรามีบางก้อนที่มันความจุมากกว่าก้อนอื่น ทีนี้วิธีแก้ของผมก็คือต้องรื้อใหม่รื้อมาแพ็คใหม่แล้วก็ใช้ที่ชาร์จตัวนี้นะครับ มันเป็นที่ชาร์จ สเปค 3.65 เนี่ยมันจะตัดเอง พอถึง 3.65 มันจะตัดเลย ความเร็วในการชาร์จ 5 แอมป์นะครับ แต่ว่าน่าจะไม่ถึง น่าจะประมาณ 3 แอมป์กว่าๆ ก็มาคีบชาร์จทีละก้อนเลยทีละเซลล์เลย 1 2 3 24 เซลล์อ่ะ ก็ก่อนจะชาร์จนะผมใช้ที่ชาร์จรวมชาร์จไปแล้วทีนึง เพื่อให้เวลาเอามาชาร์จเดี่ยวเนี่ยมันจะได้ไวขึ้น เพราะว่ามันต้องมาคีบทีละก้อนแล้วก็ต้องเฝ้าดูให้มันตัดแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ไม่งั้นมันจะเสียเวลาไป ต้องคอยมาไล่ดู ทีนี้เราก็จะมาไล่ชาร์จทีละก้อนให้มันเต็มนะครับ ก้อนที่1เนี่ยสังเกตว่ามันโวลต์มากกว่าอันนี้ผมชาร์จจนมัน เด้งขึ้นไป จนมันตัดแหละไอ้ที่ชาร์จตัวนี้มันตัดไปแล้ว ก้อนที่1นะครับ พอถอดปุ๊บมันก็จะเด้งลงมาเหลือ 3.5 กว่าๆเนี่ย อันนี้ก็ต้องมาปิดตัว balance ด้วยนะครับ ตัว BMS เนี่ย ก็หรือใครจะถอดเลยก็ได้ แต่ว่าเนี้ยผมเอาไว้ดู ว่ามันเต็มหรือยังนะครับ จะได้ไม่ต้องเดินมาดู ก็ดูใน มือถือเลย พอ 3 จุดกว่าๆมันนิ่งแล้วก็มาเปลี่ยนเซลล์ ก็จะไล่ทำไปเรื่อยจนถึงเซลล์ 24เนี่ยไล่ไปทีละก้อนทีละก้อนนะครับ ทีนี้พอมันเต็มทุกก้อนอ่ะก็เท่ากับว่าทุกลูกเนี่ยมันจะต้องเท่ากันเพราะว่าใช้ที่ชาร์จอันเดียวกัน ถ้าเกิดใครอยากได้ไวกว่านี้ก็มันก็จะมีพวก supply ที่มันจ่ายไฟได้หลายหัวนะครับ แต่ว่าไม่ควรที่จะ ขนานกันแล้วก็ balance ชาร์จนะครับ เพราะผมลองแล้วมันไม่ work มันโวลต์มันเท่ากันจริงอะแต่ว่าแอมป์ด้านในอะ มันไม่เท่ากัน ก็เลยจะต้องมาชาร์จเดี่ยวอย่างนี้ดีกว่า ตัว ฟอสเฟตมันจะโวลต์แรงดันมันจะแปลกๆนิดนึงนะครับ ไม่เหมือนกับไอออน ไอออนคือถ้าโวลต์เท่ากันเป๊ะเนี่ยความจุมันก็ต้องใกล้เคียงกัน แต่อันเนี้ย โวลต์มันถอดที่ชาร์จปุ๊บโวลต์มันเท่ากันเนี่ย3จุดอันนี้คือผมเพิ่งถอดที่ชาร์จรวมมา พอถอดออกมาเหลือ 3.2 นะครับ แต่ว่ามันตัดไปแล้ว เพราะว่ามันน่าจะมีบางลูกอะน่าจะประมาณ 10 กว่าๆเนี่ยลูกกว่าๆเนี่ย มันจะเด้งไป 3.65 จน BMS มันตัดแล้วนะครับ พอไปใช้งานจริงเนี่ยมันขี่ได้แป๊บเดียว ไอ้ลูกเนี้ยมันยังไม่หมดจริงแต่มันจะมีบางลูกอะสมมุติว่าลูก 5 เนี่ย มันแอมน้อยกว่าแต่โวลต์มันดันเท่ากัน มันเลยตัดก่อนมันเลยลดลงกว่าลูกอื่น BMS มันเลยคิดว่ามันหมดมันก็เลยตัด พอเอาไปทำระยะทางเนี่ยจริงๆ ถ้าเกิด แบต 15 แอมป์ใช้งาน เปิดกระแสในรถ 15 แอมป์มันก็ต้องขี่ได้ 1 ชั่วโมง แต่เนี้ยมันขี่ได้แค่ไม่กี่กิโล ขี่ได้ไม่กี่นาทีก็หมดนะครับ ก็เลยต้องรื้ออีกทีหนึ่ง ก็อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ดูมาจากอีกช่องหนึ่งช่องซิมซิมนะครับ ก็แนะนำนะครับไปติดตามดูพวกรายละเอียดแบตเตอรี่อะไรพวกนี้เขาให้มาแบบแน่นๆเลย ผมก็อ๋อตอนแรกก็เข้าใจว่าเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับตัวฟอสเฟตเนี่ย ใช้แต่ไอออนนะไอออนมันเดาโวลต์ได้ง่ายกว่านะครับ เราจะรู้ว่ามันจะแข็งอยู่ช่วงประมาณ 3.7 3.8 3.9 มันแข็ง พอชาร์จเต็มอ่ะมันเต็มได้เลย 4.2 เนี่ยมันชาร์จให้เต็มทุกก้อนได้เลย พอดึงออกใช้งานไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะมันจะเหลือประมาณสัก 3.9 3.8 เนี่ยจะเริ่มแข็งนะครับ 3.7 3.6 แข็ง หลังจากนั้นก็ต่ำกว่า 3.6 นี่ก็เริ่มจะหมดแหละ เตรียมตัวได้แล้ว แต่พอมาเป็นฟอสเฟตเนี่ย มันดูยากครับดูโวลต์ไม่ได้เลย ดูโวลต์ว่าเฮ้ยโวลต์มันยังเหลือ 3.3 ก็เกือบ 100% นะครับ 3.6 มันคือ 100% มันได้ถึง 2.5 แต่ทีนี้พอเราใช้งานจริง 3.2 3.3 พอลบ 3.2 สักพัก 3.1 3.1 ปุ๊บฮวบไปเลย 3.1 นี้แทบจะใช้งานไม่ได้แหละ ต่ำกว่า 3 นี่คือกระแทกคันเร่งเหี่ยวไปเลย ก็เลยต้องมาแกะไล่ดูให้มันเต็มนะครับ ก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่จะซื้อแบตตัว 3 2140เนี่ยตัวเนี้ยก็เป็นเซลล์ที่ราคาถูกนะครับ เซลล์หนึ่งประมาณ150 บาท อย่างแพ็คตัวเนี้ย24 เซลล์มันจะเป็นระบบ 72 โวลต์อ่ะ ก็150 3,000 4,000 5,000 ประมาณ 5,000 กว่าๆรวม BMS รวมเข้าแพ็ค 6,000 ตีตั้ง 6,000 ที่ชาร์จด้วย 7,000 ประมาณนี้ 15 แอมป์ ไม่น่าถึง 7,000 หรอกน่าประมาณสัก 5-6,000 ถ้าแพ็คเองนะครับ หรือว่าลดสเปค BMS เป็น BMS ธรรมดาก็ 5,000 น่าจะเหลือนะครับ ถ้าแพ็คแบบประหยัดประหยัด save save อะ แบตประมาณ 3-4,000 อุปกรณ์แพ็ค500 ที่ชาร์จ 500 600 ไม่เกิน 5,000 ก็แพ็คได้นะครับ ถ้าเกิดใครจะ save งบจริงๆ แต่ว่าเราก็ต้องมาดูเนี่ยตัวเนี้ย แต่ว่ามันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งเห็นช่องซิมซิมเขา แนะนำเป็นก้อนสีฟ้านะ อันนั้นเขา ชาร์จความจุมาให้เต็มเลย เอามาประกอบใช้งานได้เลย แต่ราคามันจะแพงกว่าก้อนเขียวหน่อยนิดนึง น่าจะแพงกว่ากันก้อนละเกือบ50 บาทมั้ง อันนี้ก็ไปเลือกใช้กันเอาเอง ส่วนตัวแบตเขียวตัวนี้มันก็แพ็คง่ายนะครับ ใครมีเครื่อง spot อยู่ก็ใช้ ผมใช้แผ่น busbar 2แผ่นนะครับ แผ่นเดียวไม่พอนะครับ ถ้าเกิดเราไปใช้กับรถที่มันกระแสไฟเยอะๆ ก็ให้เบิ้ลไปเลย ถ้า3แผ่นได้ก็ดี แต่3แผ่นผมลองแล้วมัน arc ไม่ติด ก็เลยเอา2แผ่น แล้วก็ใช้กระแสไม่เกิน50แอมป์อ่ะ ก็พออยู่นะครับ ถ้าเกิดแผ่นเดียวมันไม่พอสังเกตแล้วเปิดมาไอ้แผ่นตัวนี้มันจะม่วงๆเลย เพราะว่ามันร้อนจัด กระแสมันวิ่งผ่านตรงนี้เยอะ ก็เลยต้องเบิ้ลแผ่นไปเลย ตัวนี้ก็เปิดมาหลายทีแล้ว เพราะว่าเป็นแบตที่เพิ่งเคยเอามาลองทำนะครับ ก็มาศึกษาปัญหาอยู่ ก็ถ้าเกิดมาลงตัวจดบันทึกว่ามันเจอปัญหาต้องแก้อะไรยังไงก็ จะมาแพ็คขายนะ เพราะราคามันถูกนะครับ เอาไปใส่กับพวกจักรยานไฟฟ้าระบบ 48 โวลต์เนี่ยก็ แพงกว่าแบตตะกั่วประมาณสัก 30% 20% 30% นะครับ แพงกว่าตะกั่วนิดนึง แต่ถ้าเกิดเราแพ็คให้ดีใช้งานให้ดีมันก็อยู่ได้ยาวกว่า แบตตะกั่วมันอยู่ได้สักปี ปีครึ่ง 2 ปีเต็มที่เลยแบบว่า ถนอมแบตชาร์จดีๆ ไม่ปล่อยแบตหมด ไม่ชาร์จทิ้งไว้อะไรเงี้ย เต็มที่ก็2 ปี แต่ถ้าเกิดตัวนี้ผมว่าน่าจะลากยาวไปได้ยาวเลย เพราะตัวนี้เป็นแบตมือหนึ่งนะครับ ก็ชั่งใจเทียบกันดูระหว่างแบตซอง ที่เป็น ตัวไอออนมันจะใช้เซลล์ 48 สมมุติว่า 48 โวลต์มันใช้ ไอออนใช้ 13 แต่ว่าตัวนี้ใช้ 16 ถ้าเป็น 72 ไอออนใช้ 20 ตัวนี้ใช้ 24 ส่วนราคา ตัวไอออนก็จะแพงกว่า ไอออนเซลล์น้อยกว่าแต่ราคาดันแพงกว่า แต่ตัวเนี้ยเซลล์เยอะกว่า แต่รวมแล้วราคาถูกกว่า แต่ก็แลกมาด้วยน้ำหนักกับขนาดนะครับไอออนมันจะขนาดเล็กกว่า เบากว่า แต่ถ้าเลือก โวลต์นิ่งๆก็น่าจะไอออนอะตัวนี้มันกระแสนิ่ง กระแสมันจะจ่ายได้คงที่แต่โวลต์มันวูบวาบไปหน่อยใช้แล้วตกใจนิดนึงนะครับ ก็เป็นแนะนำไปนะครับมาสรุปอีกทีนะครับก็ใครใช้แบตตัวนี้ก็ต้องเอามาชาร์จทีละเซลล์นะครับให้มันเต็มทุกก้อนนะครับ ดูจากโวลต์ไม่ได้นะครับดูโวลต์เท่ากันแต่ความจุมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับความจุหมายถึงความจุที่อยู่ ในก้อนเนี่ยสมมุติว่าก้อนนี้มัน 3.2 ก้อนนี้ 3.2 แต่ว่าความจุด้านในอาจจะไม่เท่ากันนะครับต่างกันแค่2แอมป์สมมุติว่าอันเนี้ย 3.2 โวลต์ความจุอยู่ 7 แอมป์แต่เนี้ย 3.2 แต่ความจุอยู่ 6 แอมป์เนี้ยต่างกันแอมป์หนึ่งนี่ก็มีผลแล้วเวลาชาร์จเวลาใช้จนตัดอ่ะมันจะต่างมันจะเห็นผลตอนนั้นเลยปัญหาจะเกิดตอนนั้นเลย ก็เอามาชาร์จให้มัน เต็มจริงๆทุกก้อนนะครับแล้วก็ค่อยแพ็คลงไปหรือว่าจะแพ็คแบบผมแล้วก็มาชาร์จคีบทีละก้อนก็ได้แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยข้อเสียก็คือ ขั้วลบขั้วบวกเนี่ยต้องดูให้ดีถ้าเกิดคีบสลับขั้วก็มีแป๊ดนะครับไม่สายอันนี้ขาดก็ขั้วเนี่ยแป๊ดไป คลิปนี้ก็เอามาแนะนำนะครับ เล่าถึงปัญหาที่เจอนะครับอันนี้ก็เป็นที่ชาร์จ 3.6 อันนี้ก็หามาพักหนึ่งแล้ว กว่าจะเจอไปเจอไอตัว 3.65 จะเป็น 2 แอมป์ 2 แอมป์ตัวนั้นโหถ้าเกิดชาร์จอันนี้ 0% จาก 0% 15 แอมป์ก็ล่อไป 7-8 ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดอันนี้มัน 5 แอมป์เต็มมันอาจจะสัก 4 แอมป์มันอาจจะไม่เต็ม 5 จริง ก็อาจจะใช้เวลาสักไม่กี่ชั่วโมง อย่าง0ก็3ชั่วโมงเนี้ยแต่ว่าแบตเราไม่ได้หมดถึง 0% อยู่แล้ว คลิปนี้ประมาณนี้นะครับใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรมาแนะนำก็คอยรับชมรับฟังกันนะครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ